สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันก็พามาป่าอีกแล้วจ้ะ พามาเก็บกระเทียมป่าจ้ะแต่ว่าผ่านกระเทียมผ่านจะไป ทางผ่านไปเก็บกระเทียมป่าก็มาเจอเก็บผักเจอผักอะไรก็เก็บผักอันนั้นจ้ะวันนี้มาเจอผักคะน้าฝรั่งจ้ะจ้ะพามาเก็บจ้ะนิดหน่อย นี่จ้ะคะน้าฝรั่งเป็นอย่างนี้จ้ะ นี่เลย กินอร่อยจ้ะไปผัดน้ำมันหอยเลือกเก็บเอาจ้ะ เลือกเก็บเอา นี่จ้ะ ยอดอวบอวบ นี่จ้ะ นี่จ้ะ กำลังอร่อยจ้ะ นี่จ้ะ มันยังไม่เหนียวจ้ะ โอ้ งามๆเลยจ้ะไปจ้ะไปต่อจ้ะ โห นี่จ้ะเยอะมาก ดูจ้ะ เยอะมาก จ้าเก็บต่อเก็บต่อจ้า เป็นป่าที่เขาไม่ได้ปลูกนะจ๊ะ เขาหว่านไว้ช่วงหน้าหนาวไอ้ก่อนหน้าหนาวอะจ้ะ โหต้นนี้จ้ะงามๆเลยจ้ะ อ่อนๆเลยจ้ะ ตัวนี้จ้ะตัวนี้สองต้นจ้ะ โอ้ไม่เอาต้นนี้ไม่เอาไม่สวย นี่จ้ะ แทนคะน้าได้จ้ะ แทนคะน้าได้ อู้ โอ้ สองสามต้นนี้งามๆเลยจ้ะ เราก็เอาแต่ยอดงามๆมัน อันนี้ไม่เอา โห มีเพี้ยเอาไปเถอะเอาไปเถอะ แล้วก็นี่ เริ่มมีเพี้ยแล้วจ้ะ เซ็งเลยอะ นี่ ไหนดูก่อน อู้เพี้ยเริ่มเกาะแล้วจ้ะ โอ้ เอาอีกสักสองสามต้นจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ต้นนี้จ้ะ ใกล้จะพอแล้วจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ขอคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ สุขสมหวังในชีวิต แล้วก็คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอฝาก ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกคนด้วยจ้ะ วันนี้ FC วันนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่จ้ะ เดี๋ยวจะไปเก็บกระเทียมป่าให้ดูจ้ะ สวัสดีจ้า